สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ทุกคนชอบไหมวันนี้ โอ้ เน็ตอูเป็นอะไรไม่รู้ ขอบคุณนะครับทุกคน วันนี้ไปเจอเพื่อนๆมาเหรอครับ ก็วันนี้ไปงานจบพี่ตั้มมาครับผม ถึงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ stage สุดท้าย ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์คอยโหวตอูมาตลอดนะครับ พี่เมฆสวัสดีครับ <coughs>
สวัสดีครับน้องชาย
พี่เมฆสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เมฆ
ไลฟ์ด้วยกันครั้งแรก ใน
ใช่
stage สุดท้ายของน้อง
ขอบคุณมากพี่ที่แบบ คอยแบบเติมไฟตลอดแบบ พี่เมฆจะแบบคอยแบบว่าสู้ๆสู้ๆอะไรอย่างงี้ ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับน้องรักเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็
เป็นยัง
มันก็
ไงบ้าง
มันก็แอบแอบเศร้านิดๆที่แบบเราจะไม่ได้แบบโชว์แล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า รู้สึกดีใจที่แบบเราได้แบบ แบบได้โชว์แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม ดีแล้วแต่ มึงเก่งขึ้นเยอะเลยนะ บอกเลย มึงเป็นคนที่พัฒนาที่สุดในแก๊งเราแล้ว
ขอบคุณครับ
จริงๆทุกคนรู้ไหมว่า แก๊งแรกของ Laz iCON อ่ะ มันมีแก๊งนะ แต่พวกเราแบบ ห่างกันห่างกันเยอะนะ ห่างกันแบบกระจัดกระจายมากๆถูกไหมน้อง
ใช่
บอกเขาไปซิมันคือแก๊งอะไร
ใช่คือตอนแรกแบบ
บอกความลับของทุกบอกความลับของคนฟัง
มันคือแก๊ง มันคือแก๊ง wannabe นะทุกคนคือแก๊งที่ เราตั้งชื่อกันเองก็คือมีอูมีพี่ไมเอกมีพี่ออฟโรดมี คอปเปอร์น้องคอปเปอร์แล้วก็มีพี่นิวตันนะทุกคน
เออ
ใช่
มันมันเป็นแก๊งที่ตอนนั้นพวกเราเป็นเด็กฝึกพื้นฐานที่ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นกลุ่มที่มีทักษะที่ น้อยที่สุดในรายการเนาะ
ใช่นะแบบน้อยแบบเต้นไม่ได้เต้นไม่ค่อยได้ร้องไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่
ก็จะต้องมาเหมือนแบบปรับพื้นฐานก่อนก่อนรายการออนประมาณสองอาทิตย์เนาะ
ใช่
แล้วก็แบบพวกเราเลยตั้งกลุ่มไงว่าเป็นกลุ่ม wannabe แก๊ง wannabe ไม่เพราะคนอื่นเป็นเป็น born born to be ถูกไหมของเราเป็น
ใช่คนหนึ่งวันทูบี
ของเราเลยแบบเป็น wannabe แล้วพอตั้งแต่
ใช่
อี พี หนึ่งแก๊งเราก็เริ่มแบบกระจัดกระจายเนาะเพราะแบบไม่มีใครอยู่ทีมเดียวกันเลย
ใช่ไม่ไม่มีใครอยู่ทีมเดียวกันเลยใช่เกือบกระจายไปทุกทีมหมดเลย
อืม
หกเพลงก็คือ
ก็ต้องกระจายแหละเพราะว่า เพราะว่าพวกเราเป็นแก๊ง wannabe ไงเราไปอยู่ด้วยกันสองคนก็ตุยสิครับเพลงนั้นอ่ะก็ตุย
<laughs>
ใช่
จริง
แล้วแบบ แล้วแบบพอเรากระจัดกระจายใช่ปะบางคนก็ไปอยู่โลเวอร์ก็ไม่ได้โชว์หรือว่าแบบนู่นนี่นั่น
ใช
อืมมันก็เลยแบ่บไม่ค่อยได้เจอกันเลยอ่ะ
ใช่ โหแบบ
นั่นแหละ
ตอนนั้นแบบ รู้สึกว่าแบบ ตัวเองจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ยแต่น้องน้องทำได้ดีดีมากๆเลยเว้ย คือแบบ
ขอบคุณครับพี่ชาย
อย่างอย่าง อี พี แรกอ่ะก็ชนะเลย โคตรขี้โกงเลยแสดงว่าเรากักนะตอนอยู่ในห้องอ่ะเรากักนะ
โอ้ ไม่ คือเอาถ้าเอาจริงๆคือแบบไม่คิดว่าจะได้จริงๆอ่ะอืม
อืมแต่ก็ดีแล้วแหละโอ้โหชายขึ้นทุกวีคเลย แต่มันก็โอเคแล้วเนาะอยู่ถึงอยู่ถึง
โอ้ขอบคุณมาก
อี พี เก้า อยู่ถึง ได้ทำจนถึง อี พี เก้าแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะมีความสุขแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่โอ้รู้สึกแบบ รู้สึกดีใจมากๆแล้วใช่
อืม
โอ้ว่าเป็นกำลังใจ
ดีแล้วเนาะ
ให้พี่ นะครับ
ได้เลยขอบคุณครับ stage สุดท้ายมาหรือเปล่า
มายังไงก็มาไปเชียร์อยู่แล้ว
เยี่ยมมากเจอกันเว้ยน้องพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันพี่แม่เอกบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับผม
ครับ
บ๊ายบาย เย้ ตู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  ตำนานอูอัปเปอร์ใช่คืออูก็ค่อนข้างงงนะทุกคนว่าได้มาได้ยังไง อืม ขอบคุณนะทุกคน พี่เพชรขอบคุณครับ ไปข้างนอกมาไม่อาบน้ำเลยครับ ก็อย่างนี้ ไม่ต้องงงพี่เชียร์ตั้งแต่วันนั้นขอบคุณครับ แบบ คือจริงๆแบบ อูเครียดจริงๆนะวันนั้นอะวันที่แบบ เปิด อี พี มาวันแรกแล้วอูได้ upper เลย มันเป็นอะไรที่กดดันมากทุกคนก็คือ ขึ้นไปนั่งก็คือ ร้องไห้แล้วก็เครียดมาก ขึ้นไปนั่งบนนั้นอะ ใช่อูตัดผมแล้วนะทุกคน เอาจริงๆมันรู้สึกว่ามันสั้นเกินอะ ดูดิ พี่น็อตสวัสดีครับผม ไม่เจอกันนานเลย ขอบคุณครับทุกคน โหแต่ผมทรงนี้มันแบบรู้สึกว่าเด็กลงกว่าเดิมอีกอะจริงๆว่าแบบจะทำให้มันดีกว่าเดิม ก็ ตกรอบวันนี้ก็ได้เวลาไปดูแลตัวเองทุกคนก็เดี๋ยวจะ อืม ไม่บอก ไม่บอก ตัดผมได้แต่อย่าตัดใจนะไม่ตัดใจครับทุกคน อือหือ เออใช่เมื่อก่อนสามขวบตัด สามขวบตัดทรงนี้เหลือ ขวบครึ่ง อืม อันโยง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  คือวันนี้ผมใส่อย่างเงี้ยออกไป เท่ไหม กีดสวัสดีครับ โอ้ทำไมนอนดึกก็ อยากคุยกับทุกคนไง วันนี้ รอผลงานอื่นของหนูนะครับก็รอติดตามนะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก๊อฟสวัสดีครับ ซี เอฟ หมวกเหรอทุกคน ใส่อย่างนี้ได้ไหม